ก่อนจะถึงเลือกตั้งใหญ่ครับท่านผู้ชมครับวันอาทิตย์นี้ 11 มกราคม เป็นการเลือกอบต.นะครับทั้งนายกอบต.และสมาชิกอบต.ครับอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับเพราะว่าเป็นองค์กร ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับท่านผู้ชมมากที่สุดครับปัญหามันมีอยู่ว่าแต่ละที่เนี่ยความใหญ่เล็กขนาดขององค์กรและงบประมาณไม่เท่ากันครับทำให้การบริหารจัดการและการพัฒนาในพื้นที่ก็ยังมีความแตกต่างยังมีช่องว่างอยู่นะครับติดตามในขยายเสียงเปลี่ยนเมืองกับคุณวิภาพรวัฒนวิทย์ครับ
เลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกอบต.กว่า 4,000 แห่งทั่วประเทศย้ำว่าไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีเลือกนอกเขตนะคะคุณผู้ชมจำเป็นต้องกลับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามที่อยู่ในทะเบียนบ้านเท่านั้นนะคะในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมนี้ค่ะการเลือกตั้งท้องถิ่นเกิดขึ้นภายใต้หลักคิดของการกระจายอำนาจค่ะหลังประเทศไทยมีพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 2542 เครือข่ายสื่อพลเมืองเชียงรายสนทนาเผยแพร่คลิปนี้เชิญชวนคุณผู้ชมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.และย้ำถึง 6 เหตุผลสำคัญที่ประชาชนไม่ควรพลาดไปใช้สิทธิ์ค่ะ
6 เหตุผลครับว่าทำไมการเลือกตั้งอบต.ถึงสำคัญ ลองคิดดูนะครับ ถนนหน้าบ้าน น้ำประปาขยะ เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ใครเป็นคนตัดสินใจเรื่องพวกนี้คำตอบก็คืออบต.นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอบต.ไม่ใช่การเมืองไกลตัวครับ แต่คือคนที่บริหารชีวิตประจำวันของเราโดยตรงเหตุผลแรกก็คือเราคือคนมาบริหารชีวิตของเราครับ ถ้าเราไม่เลือกคนอื่นก็จะเลือกแทนครับ ว่าใครจะมาดูแลงบประมาณและก็โครงการต่างๆในตำบลของเรา เหตุผลที่2ครับ งบอบต.คือภาษีของพวกเราครับ เงินหลายสิบบางแห่งอาจจะเป็นหลายร้อยล้านนะครับ จะไปลงที่ถนนน้ำศูนย์เด็กเล็ก หรือหายไปกับโครงการที่ไม่จำเป็น ขึ้นอยู่กับคนที่ชนะการเลือกตั้งอบต.ในครั้งนี้นะครับ เหตุผลที่3ก็คือปัญหาจริงต้องแก้ให้ตรงจุดจริงครับ น้ำท่วมถนนพังไฟไม่สว่าง ถ้าเลือกคนที่เข้าใจพื้นที่ ปัญหาพวกนี้จะถูกหยิบยกมาแก้ไขและก็ทำจริงครับ เหตุผลที่4นี่คือประชาธิปไตยที่ใกล้ตัวที่สุดครับ ไม่ไปเลือกเสียงของเราก็จะหายไปจากระบบ เหตุผลที่5ครับ คนที่ออกมาใช้สิทธิ์นักการเมืองก็ต้องระวังตามครับ ตรวจสอบง่ายขึ้นก็จะต้องโกงยากขึ้น ไม่ปล่อยให้นักการเมืองท้องถิ่นผูกขาดนะครับ และเหตุผลสุดท้ายเสียงหมู่บ้านเราถูกนับจริงๆ การเลือกตั้งอบต.ครับ แข่งขันกันไม่กี่ร้อยคะแนน ถ้าออกมาพร้อมกันเสียงเราชี้ขาดได้จริงๆเลยครับ
อย่าลืมไปวันอาทิตย์นี้นะคะจริงๆอบต.มีภารกิจเยอะค่ะแต่ว่าภารกิจสำคัญหลักๆมี5ด้านด้วยกันนะคะ หลักๆ คือต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้กับพื้นที่ของคุณผู้ชมค่ะ พัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งหมายถึงการศึกษาสาธารณสุขเรื่องสังคมสูงวัยอบต.มีหน้าที่ในการส่งเสริมอาชีพด้วยฝึกอบรมต่างๆ ก็เป็นภารกิจของอบต.ด้วยนะคะ มีหน้าที่ในการดูแลจัดการทรัพยากรไม่ใช่แค่เรื่องขยะเท่านั้น แต่เรื่องคุณภาพชีวิตป่าไม้ทรัพยากรต่างๆ ภายใต้อบต.ต้องดูแลค่ะ และอีกโจทย์หนึ่งคือส่งเสริมประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะ แต่อย่างที่คุณเจษฎาเกริ่นไปช่วงต้นค่ะงบประมาณแต่ละที่มันไม่เท่ากัน หลายพื้นที่อบต.รวยมากค่ะ แต่หลายพื้นที่อบต.ก็รวยน้อยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปสำรวจงบประมาณอบต.ในพื้นที่ของคุณผู้ชมได้ ผ่านแพลตฟอร์มอบต.ใกล้ฉัน www.obtnearme.site นะคะจัดทำขึ้นผ่านทีม PI หรือว่าทีม Public Intelligence ของไทย PBS ค่ะ เข้าไปในเว็บไซต์นี้คุณผู้ชมจะสามารถคลิกไปดูได้เลยว่าอบต.ในบ้านคุณผู้ชมได้งบประมาณเท่าไหร่นะคะ จากข้อมูลเราพบว่าอบต.ที่งบมากที่สุดคืออบต.บางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการมีงบมากถึง 1,027 ล้านบาทนะคะ ส่วน 5 อันดับอบต.ที่งบมากที่สุดในประเทศไทยอยู่ในพื้นที่สมุทรปราการและระยองทั้งสิ้นค่ะ ขณะที่อบต.งบน้อยที่สุด 5 อันดับแรกก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้อยที่สุดอันดับ 1 อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาอบต.สายอค่ะคุณผู้ชมมีงบแค่ 19 ล้านเท่านั้นเอง ทีนี้ถ้าเราเทียบช่องว่างอบต.ที่รวยสุดกับจนสุดเนี่ยมันห่างกันถึง 54 เท่า ก็คงจะไม่แปลกใจว่าการพัฒนาหลายเรื่องก็ไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่นะคะ ด้านหนึ่งข้อมูลนี้บอกให้เรารู้ว่าแม้แต่ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ยังมีความเหลื่อมล้ำด้านงบประมาณที่สูงค่ะ ซึ่งสุดท้ายจะส่งผลไปถึงการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนในแต่ละพื้นที่ที่มันไม่เท่าเทียมนอกจากเรื่องงบที่ต้องจัดการให้เหมาะสมกับการพัฒนาอีกปัญหาใหญ่คือบทบาทหน้าที่บางส่วนของอบต.ทับซ้อนกับส่วนกลางค่ะเป็นแบบนี้เพราะนโยบายกระจายอำนาจของประเทศไทยมีนะคะแต่ไปไม่สุดค่ะแผนปฏิบัติการถ่ายโอนอำนาจภายใต้พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจปี 42 ที่พูดถึงมันต้องมีแผนปฏิบัติด้วยแผนฉบับที่ 3 ซึ่งเป็นแผนปฏิบัติมันไม่คืบหน้าค่ะขณะที่แผนปฏิบัติฉบับที่ 2 ก็ไม่ได้อัปเดตไม่ได้ทันโลกแล้วสิ้นอายุไขไปแล้วราวๆ10 ปีก่อนหน้านี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐกรวิทิตานนท์อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อาจารย์ยืนยันว่าจะทำให้ท้องถิ่นมีอำนาจมีงบประมาณที่เหมาะสมไม่จำเป็นต้องไปรอแก้กฎหมายนะคะเพียงแค่รัฐบาลคลอดแผนปฏิบัติการฉบับที่ 3 ออกมาให้ได้ชีวิตประชาชนในแต่ละพื้นที่จะดีขึ้นเองค่ะและถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้มแข็งก็จะส่งผลดีต่อการเมืองระดับชาติด้วยค่ะ
อ๋อสำคัญเลยก็คือรัฐบาลระดับชาติก็จะได้ไปโฟกัสกับปัญหาที่มันเป็นปัญหามหภาค นะครับไม่ต้องมาคือถ้าคุณฟักแฟงเคยสังเกตการประชุมสภานะครับทุกวันพุธพฤหัสอะไรเนี่ยมันจะมีช่วงเป็นกระทู้นะครับที่ให้เอาทางผู้แทนราษฎรเนี่ยเอาปัญหาในท้องที่ตัวเองเอามาพูด
ค่ะ
เราจะเห็นได้ชัดว่ามันเป็นปัญหา นะครับขี้หมูลาขี้หมาแห้งมากจำนวนมากเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วมันควร จะแก้ปัญหานี้ที่นะครับในแต่ละพื้นที่ปรากฏว่าเราต้องเอาไปว่ากันเนาะคนที่เป็นผู้แทนราษฎรจากทุกประเทศจะต้องมานั่งฟังปัญหาพวกนี้นะครับอยู่ทุกครั้งทุกครั้งส่วนหนึ่งก็เพราะว่า
ค่ะ
นะครับหน่วยงานที่ดูแลนะครับภารกิจเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นส่วนกลาง นะครับที่เราพูดกันว่ามีอำนาจนี่ก็ยังไม่พอนะเพราะว่าบางทีอำนาจเนี่ยมันก็มีความทับซ้อนเนาะนะครับ
ค่ะ
อบต.ทำถนนได้ก็จริงแต่ถนนส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในมืออบต.นะถนนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็อยู่ในกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทใช่ไหมฮะไม่ได้อยู่ที่อบต.ใช่ไหมฮะแต่ถ้าถนนในพื้นที่ของใครเนี่ยยกให้ท้องถิ่นเนี่ย มันก็ง่ายขึ้นพอมันเสียมันซ่อมมันก็ทำได้ทันทีมันก็ไม่ต้องไปรอนะครับส่งเรื่องเข้าไปส่วนกลางกว่าที่อธิบดีจะอนุมัติจัดซื้อจัดจ้างมันก็จะมีขั้นตอนที่ตามระบบราชการที่มันมีสายการบังคับบัญชาที่ยืดยาวเนาะ
ค่ะค่ะ การเลือกตั้งอบต.เป็นส่วนสำคัญนะคะถือว่าเป็นการเมืองการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่อยู่ใกล้ตัวคุณผู้ชมมากที่สุดวันอาทิตย์นี้ดังนั้นอย่าลืมไปเลือกตั้งอบต.นะคะคุณเจษฎาคุณวริษาคะการเลือกตั้งมันสำคัญมากๆในระบบประชาธิปไตยแต่สำคัญไม่แพ้กันคือความเป็นธรรมในกระบวนการและการตื่นตัวของประชาชนเลือกแล้วอย่าปล่อยให้เขาทำงานแทนเราต้อง
ค่ะ
ครับ
ลุกขึ้นมาตรวจสอบตลอดด้วยค่ะ
ขอบคุณครับคุณวิภาพรครับ